สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่ง ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวร้านรักมิตร ตลาดไอยราสองซอยห้ากันค่ะ ร้านรักมิตรนะคะ เดิมทีเคยอยู่ตลาดไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่ที่ตลาดไอยราสองแล้วนะคะ พื้นที่ใหม่นะคะ กว้างกว่าเดิมมีกุหลาบมากกว่าเดิมนะคะ มีหลายล็อกเลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนเดิมนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่นะคะ ราคาแค่พันกว่าบาทนะคะ บางต้นก็แค่แปดร้อยบาทเองนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเดินทางนะคะ โดยการใช้เส้นทางผ่านทางมอธรรมศาสตร์นะคะ มุ่งหน้าไปอำเภอคลองหลวงได้เลยนะคะ เส้นทางไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ เนี่ยค่ะ มุ่งหน้าไปอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ ตรงไปเลยนะคะ ผ่านมอธรรมศาสตร์จ้ะปุ๊บแล้วก็เลี้ยวนะคะ ขึ้นทางยกระดับนะคะปุ๊บเห็นไหมมันจะมีป้ายบอกอำเภอคลองหลวงนะคะ มีป้ายบอกตลอด ตรงยาวเลยจ้ะ ตรงไปยาวเลยนะคะ จนถึงจนถึงแมคโครคลองหลวงนะคะ ถ้าเห็นป้ายแมคโครก็เริ่มชะลอหน่อยนะคะ พอเจอสี่แยกนะคะ ก็เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ นี่ แยกนี้นะคะ เลี้ยวเลยจ้ะ จืดจากนั้นก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะก็ระวังรถที่จะกลับกันด้วยนะคะ นี่นะคะ พอถึงร้านตรงนี้นะคะ ที่มีร้านจำหน่ายถ่านนะคะ ชื่อร้านพงตลาดไทยนะคะ เพื่อนๆก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ทางขวามือก็จะเจอซอยเก้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ตรงตลาดไอยราสองนะคะ เป็นโซนต้นไม้ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยซอยห้านะคะ อันไม่ใช่ร้านนี้นะร้านรักมิตรอยู่ในสุดเลยค่ะ สุดซอยนะจ๊ะ ตรงเข้าไปเลยจ้ะ มีที่จอดนะคะ หรืออาจจะจอดตรงเต็นท์ด้านหน้าเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือจะจอดตรงข้างในนี้ก็ได้ค่ะ ขึ้นไปตรงเนินไปจอดได้เลยนะคะ หรือจอดด้านข้างก็ได้นะคะ เลือกมุมที่ว่างก็จอดได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะจะมีคุณก้องนะคะ คอยดูแลอยู่กับกับคุณหนิงนะคะ คอยให้คำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับกุหลาบสายพันธุ์ต่างๆนะคะ แนะนำเกี่ยวกับการปลูกกุหลาบให้เพื่อนๆได้รับทราบ แล้วก็นอกจากนี้บางครั้งคุณลุงสุริชัยนะคะ ก็อาจจะมาด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะสำหรับกุหลาบที่จำหน่ายที่นี่นะคะ ก็จะเป็นกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลื้อยพุ่มนะคะ กุหลาบทีโรสนะคะ กุหลาบกระถางนะคะ ทั้งแบบใหญ่มหึมาโอ่งมังกร รวมถึงกระถางสิบเอ็ดนิ้วก็มีนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าให้เพื่อนๆได้เลือกชมเยอะเลยค่ะสำหรับวาเลนไทน์นี้ใครที่ยังหากุหลาบไม่ได้นะคะ
สามารถไปได้เลยนะคะ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ไม่ค่อยมีวันหยุดนะคะ แต่เพื่อความชัวร์ก็โทรถามกันนิดนึงก่อนไปก็ได้ค่ะ
สำหรับหนึ่งก็ไปก็ได้เลือกมาหนึ่งต้นนะคะ ข้อดีของร้านนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเปลี่ยนกระถางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเลี้ยงต่อได้อย่างน้อยประมาณประมาณหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนดินได้หรือเปลี่ยนกระถางได้นะคะสำหรับราคากุหลาบร้านนี้นะคะ ก็ราคาย่อมเยาค่ะ เพียงแค่เริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเกิดซื้อสิบต้นขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยก็แบงค์เทาหนึ่งใบก็ได้สิบต้นเลยนะคะ ขนาดต้นใหญ่มากบอกเลย เอาไปเลี้ยงนะคะ ไม่ต้องไปนั่งขุนอยู่นะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเก่าใหม่หรือเอ่อเป็นกุหลาบกลิ่นหอมหรือไม่มีกลิ่นหอมชั้นเดียว สีชมพูแดง ส้มขาวเหลือง สีน้ำผึ้งมีหมดเลยนะคะ หากเลือกไม่ถูกก็ยังสามารถถามกูรูของเราคุณก้องนะคะ หรือคุณลุงสุรชัยถ้าเกิดว่าท่านมานะคะ ได้ด้วยสามารถพูดคุยถามเรื่องกุหลาบได้นะคะ ก็ร้านเปิดเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ลองแวะเวียนกันไปได้นะคะ ที่ตลาดไอยรานะคะ สองค่ะ ซอยห้านะคะ ถึงแมคโครคลองหลวงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็พอเห็นร้านขายถ่านนะคะ ที่หนึ่งบอกเนาะ ก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะถึงตลาดไอยราสองนะคะ ซอยห้านะคะ ตรงเข้าไปนิดเดียวค่ะ สามารถจอดตรงเต็นท์สีขาวหรือด้านในซอยก็ได้นะคะ
กุหลาบนี้ร้านนี้จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกุหลาบที่ ปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราเอามาปลูกก็ไม่ต้องปรับตัวมากนะคะ เพราะว่าเขา อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันกับเราอยู่แล้วนะคะ ทางร้านมีช่องทางการติดต่อและเบอร์โทรติดต่อดังนี้ค่ะ สอบถามไปได้นะคะ เขามีบริการส่ง ไปรษณีย์ให้ด้วยนะคะ นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้รักหวานชื่น มีความสดใสเหมือนกุหลาบนะคะ แล้วก็สวยงามเหมือนกุหลาบนะคะ มีความสุขในวันแห่งความรักกันทุกคนเลยนะคะ ถ้าไม่มีใครซื้อให้ซื้อเองได้จ้ะเหมือนที่หนึ่งซื้อนี่แหละ <laughs> เราไม่สนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสามีไม่ซื้อนะคะ เราเอาซื้อเองซะมากกว่านะคะ กุหลาบค่ะ ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองนะคะ ลองทุกปีนะคะ แล้วก็ซื้อไม่ใช่ว่าต้นเดียวด้วย ซื้อหลายต้นจ้ะ ยังไงก็ ลองไปดูไปเลือกชมกันดูนะคะ ซื้อให้ตัวเองก็ดี ซื้อให้คนที่รักก็ได้นะคะ ราคาเบาๆเองนะคะ แค่แบงค์แดงบวกแบงค์เขียวหนึ่งใบก็ได้แล้วหนึ่งต้นสวยๆ ถ้าอยากได้แบบอลังการก็อาจจะต้องเพิ่มเป็นแบงค์เทาก็ได้นะจ๊ะ ก็ลองไปเลือกชมเลือกดูกันนะคะ ให้คนที่ตัวเองรักหรือเลือกให้ตัวเองก็ได้นะคะ ไม่ผิดจ้ะ วันแห่งความรักรักตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าคนไม่มีแฟนนะ แต่ถ้าคนที่มีแฟนแล้วก็ไปเลือกให้แฟนได้นะคะ บอกเลย แฟนรักแฟนหลงแน่นอน ถ้าได้กุหลาบร้านนี้นะคะ ของเขาสวยและดีจริงจริงๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปยาวจะลงทุกๆประมาณสองทุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคลิปสั้นก็อยู่ที่เวลา เจ็ดนาฬิกานะคะ ก็มาติดตามรับชมกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่างๆก็คลิกมาดูก่อนก็ได้ค่ะ
วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ